สวัสดีครับพบอีกเช่นเคยครับผมร้านอาร์มโปรไบนะครับซื้อขายแลกเปลี่ยนบิ๊กไบค์มือสองนะวันนี้มารีวิวรถเข้าใหม่นะผมอยู่กับ Yamaha อาร์ เจ็ด ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับผมเป็นสีดำเดิมโรงงานนะครับผมรถมือเดียวจะพาชมรอบคันกัน มา มือเดียวนี่ไม่ใช่อะไรนะผมรถออกห้างมือเดียวนะผมแล้วก็สามารถขายให้เราเลยรถมีท่อ burnout นะครับผม slip-on สวยๆเลยครับมีกันแข็ง จี บี Racing อ่า แล้วก็มีกัดหม้อน้ำแต่งนะครับ มือเบรกมือคลัตช์เรามีมาให้นะมือเบรกของ Yamaha นะครับผมแล้วก็มี เป็นชิวหน้าแต่งครับคันนี้เดี๋ยวมีอุดกระจกนะสั่งมาแล้วครับผมรอสักครู่อุดกระจกแต่งแล้วคันนี้ มือคลัตช์เป็น Racing Boy นะครับผม สวยๆสีนี่สวย ข้างซ้ายก็มีกันแข้ง จี บี Racing มาเหมือนกันนะครับ เบิกใหม่ครับหลายพันนะประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาท แปดพัน สภาพสวยๆเลยโซ่สเติมเอี่ยมสภาพยางพร้อมใช้งานนะ อ่ะแล้วก็ท้าย ท้ายสั้นเป็นแม่เหล็กครับสามารถพับได้ แล้วก็มีไฟเลี้ยวหลังแต่งนะครับผม อ่า ถังสวย ดูเลขไมล์กัน คันนี้วิ่งอยู่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กิโลนะครับผมสำหรับ อาร์ เจ็ด ปี สองพันยี่สิบสาม ผมว่าใหม่มากนะ มาตามได้ฟังอ่ะ คันนี้ก็ระบบพวก Traction Control มีอะไรปกติเลย ในรอบเดินเบานะครับผม เบิ้ลให้ เพราะเสียงสองสูบนี่ torque ผมมาเลยว่าหนักมากขี่เนี่ยแบบ น้องๆศูนย์เก้าเลยนะ เอ็ม ที ศูนย์เก้า อ่ะแต่ได้เครื่องเจ็ดห้าศูนย์เป็นสายสปอร์ตนะผมสามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะผมเครดิตดีนะใช้เงินออกรถ ไม่น่ากี่บาทนะผมแล้วก็ร้านเรามีรับประกันเครื่องยนต์ให้หนึ่งปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลนะครับผมมาเลยซ่อมศูนย์นะครับผมสไลด์ฟรีหนึ่งปีนะอ่าสนใจใช่ไหมล่ะไงทักเข้ามาขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับผมสำหรับนี้ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ